สวัสดีครับผมอ้ายไทยช่างเคาะครับวันนี้ผมมี แนวทางในการถอดกันชนหน้ารถโตโยต้าคัมรี่มาฝากสำหรับช่างมือใหม่หรือว่า ใครที่ยังบ่เคยถอดครับผม ตรงนี้จะเป็นคลิปล็อกครับคลิปล็อกงัดออกมาเลยคลิปล็อกงัดออกมาตอนด้านข้างจะเป็นคลิปล็อก กดลงไปอันนี้ตัวนี้งัดออกมาครับตัวนี้งัดออกมาเนาะ ตัวนี้ตัวที่งัดออกมานี่ก็เป็นตัวที่งัดออกมาเอาเล็กงัดคลิปหรือว่าไขควงแบนงัดออกมาครับ ตัวนี้ งัดออกมาสองตัวทางข้างบนจะเป็นคลิปล็อกงัดออกมาเหมือนกันครับ ด้านบน ด้านบนตัวนี้กดลงไปครับ เป็นคลิปล็อกเหมือนกันแต่เราต้องกดลงไปกดลงไปแล้วก็ นี่ออกมา งัดออกมาด้านล่างจะเป็นน็อตเบอร์สิบครับ ด้านล่างจะเป็นน็อตเบอร์สิบยึดหมดเลย เนี่ยด้านบน กดลงไปแล้วก็เล็กงัดคลิปงัดขึ้นมาครับกดลงไปก่อนกดลงไปตรงกลางเลยนะครับ กดลงไปตรงกลาง เล็กงัดคลิปงัดขึ้นมาหรือจะเป็นไขควงแบนเล็กแบนๆก็ได้ครับ ตัวนี้ สามารถที่จะ กดลงไปแล้วก็งัดขึ้นมา ดึงขึ้นมาได้เลยครับ ดึงเบาขึ้นมาได้เลย เปิดแผงนี้ออกมาก่อนนะครับ ถ้าเปิดแผงนี้ออกมาด้านในจะมีคลิปล็อกอยู่ อีกชั้นหนึ่งครับคลิปล็อกอยู่ชั้นหนึ่งทางใน มีอีกชั้นหนึ่ง อยู่ด้านในเป็นคลิปล็อก เนี่ยเปิดออกมาก็จะมีคลิปล็อกอยู่ด้านในอีกอีกชั้นหนึ่งครับ นี่จะมีตัวยึดอยู่ข้างในอีกหนึ่งชั้น ถ้าถอดตัวนี้ออกเสร็จ ด้านข้างก็สามารถที่จะดึงออกมาได้เลยครับ ด้านข้างสามารถที่จะดึงออกมาได้เลยทั้งสองข้างเลย เอาฟอกกี้ฉีดกันนะครับเพื่อ จะได้ออกง่ายทำหน่อย นะ ออกเลยครับฟอกกี้ฉีด นี่ถอดเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราจะเฮียนหู้ไปด้วยกันครับ